สวัสดีค่ะ วันนี้จุ๋มจะพาพี่ๆนะคะ มาติดตามผลนะคะ หลังจากที่ตัดต้นทำสาวไปรอบก่อนนะคะ ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงแล้วนะคะ อ่าไปดูกันเลยนะคะ ต้นนี้นะคะที่เราตัดทำสาวไปรอบก่อนนะคะ วันนี้เริ่มแตกตาละนะคะนี่ นะคะ มันก็จะแตกออกมาแตกกิ่งนะคะ เราก็จะเลือกไว้นะคะ นี่ ถ้ามันขึ้นมา จุดหนึ่งมีสองตาแบบนี้แล้วก็เอาออกได้เลยนะคะนี่ เราก็เขาเรียกอะไรมาคัดนะคะ คัดกิ่ง คัดกิ่งไว้นะคะนี่เราก็เอาออกเลยนะคะ ให้เหลือประมาณนี้นะคะ เนี่ย เราก็จะได้ทรงใหม่ไอ้พวกนี้เราก็เอาออกเลยนะคะ มันจะแย่งอาหารเฉยๆเนี่ยพวกนี้ก็เอาออกนะคะ เนี่ยเราก็แต่งไปเลยนะคะ แต่งไปเลย ทีนี้เราก็จะได้ทรงที่เราต้องการละนะคะนี่ พี่ๆบางท่านบอกโหต้นใหญ่แล้วตัดทิ้งเสียดายมากเลยนะ มันเป็นธรรมชาติของหม่อนนะคะ ถ้าเราไม่ตัดเนี่ย ตามันจะเยอะนะคะ ตามันจะเป็นแบบนี้ เนี่ย มันจะเป็นเล็กๆหยุมๆหยิมๆแบบนี้นะคะ เวลาที่เขาให้ผลเนี่ย ผลที่ออกมาก็จะ ผลเล็กนะคะ เพราะว่ามันมีการแชร์อาหารกันเยอะนะคะ แต่ถ้าเราตัดปุ๊บเนี่ย เนี่ย พอเขาโตแบบนี้เห็นไหมคะเนี่ยกิ่งก็จะเหลือตามที่เราเอาไว้นะคะ เนี่ยมันก็จะเหลือกิ่งหลักที่เราเอาไว้เห็นไหมคะเนี่ยก็ผ่านการทำสาวมาแล้วนะคะ เนี่ย นะคะ ต้นใหญ่ก็ผ่านการทำสาวมาแล้วนะคะ และทีเนี้ยช่วงนี้จุ๋มก็ไม่ทำอะไรเขาจุ๋มให้เขาเก็บสะสมอาหารเต็มที่เลยนะคะ พอเข้าหน้าหนาวปุ๊บเนี่ยอากาศแล้งดินแล้งงดน้ำได้ เขาจะเริ่มเก็บสะสมอาหารเองนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะทำผลได้แล้วนะคะ พอเข้าหนาวนะคะอ่าแล้วมีอ่าพี่บางท่านเนาะที่ถามว่าคือ เห็นต้นใหญ่แล้วช่วงหน้าฝนเนี่ยอยากทำผลทีนี้จุ๋มบอกว่าพี่ใจเย็นๆนะคะหน้าฝนเนี่ยไม่แนะนำให้ทำผลหนึ่งรสชาติผลไม่ค่อยโอเคสองเรางดน้ำยากนะคะ แล้วสามก็คือแมลงเยอะนะคะฉะนั้นนะคะหน้าฝนเนี่ย ปล่อยให้ต้นเขาโตไปเลยนะคะ เราจะมาทำผลอีกทีตอนเข้าหนาวนะคะอ่านะคะ จุ๋มก็ทำไปหลายต้นเลยนะคะอ่าเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ พาไปดูอีกต้นหนึ่งเพิ่งตัดนะ เพิ่งตัดนี่นะคะ ตัวนี้เป็นไวท์คิงพี่ๆเห็นไหมว่าหน้าฝนเนี่ยน้ำ เต็มแบบนี้เลยนะอันนี้ว่าเบาๆนะพี่นะ ที่จริงอ่ะปีที่แล้วหนักกว่านี้อีกนะแต่พอต้นโตแล้วก็คือทนได้สบายนะคะแต่ที่จริงอ่ะจุ่มปลูกนะช่วงนั้นปลูกช่วง ช่วงหลังเมษาเนาะช่วงร้อนเลยทีเนี้ยพอเข้าฝนน้ำเต็มแบบนี้แหละก็อยู่ได้นะคะอ่านี่อย่างใหญ่เลยนะคะตัวนี้เป็นไวท์คิงตัดแบบนี้เลยเห็นไหมคะเริ่มแตกละนะคะนี่ เริ่มแตกละเพราะว่าการทำสาวเนี่ยจะทำให้เราได้ผลผลิตที่ใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ขึ้นนะคะนี่เราก็ตัดทำสาวแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเห็นไหมน้ำเต็มเลยนะคะ เราก็บำรุงเต็มที่เลยส่วนต้นไหนที่เอ่อตายังไม่เยอะเราก็เอาไว้เลยนะคะเก็บผลช่วงหน้าหนาวเสร็จเราค่อยทำสาวอีกรอบก็ได้นะคะแต่ว่าพี่ๆท่านไหนที่ อยากทำสาวเลยนะแนะนำหน้าฝนนะคะแตกดีๆนะคะอ่ะ ผ่านมาเราก็มาดูซะหน่อย ที่เราเสียบไปรอบก่อนนะคะเปลี่ยนสายพันธุ์ไปรอบก่อนนะคะนี่ น้ำเยอะ ซีเรียสไหมไม่นะคะเพราะเนื้อเยื่อเขาติดแล้วนะคะเนื้อเยื่อติดแล้วนะคะนี่แตกตาแล้วนะคะ ต้นนี้จากหม่อนธรรมดาก็จะกลายเป็นไต้หวันไม่ช่อนะคะอ่ะ ป่ะทีนี้จุ๋มจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งไว้คิงที่ทำก่อนหน้านี้จะได้อ่าบอกวิธีการเลือกกิ่งเนาะว่าจะเอากิ่งแบบไหนไว้หรือว่าจะเก็บกิ่งแบบไหนออกนะคะอ่าไปดูกันเลย เดินผ่านมาเจอหม่อนไทยนะคะตัวนี้เป็นหม่อนไทย ตอนแรกเป็นสายพันธุ์โบราณเปลือกบางจุ๋มอยากได้สายพันธุ์ที่เปลือกหนาเพราะว่าเวลาขยายพันธุ์มันจะสนุกกว่าก็เลยทำการเปลี่ยนสายพันธุ์ เห็นไหมคะเนี่ยคือจุดเปลี่ยนสายพันธุ์ปุ๊บนะ ตัวนี้จุ๋มก็ตัดเอาไป ขยายพันธุ์แล้วนะคะตัดไปตัดไปทำตอแล้วนะคะพอตัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะแตกตาออกมาเห็นไหมคะอันนี้หม่อนไทยนะทุกคน เนี่ยนิสัยของหม่อนไทยคือเป็นแบบนี้แหละนะคะตัดทีไร ผลแตกทุกทีนะคะตัดแต่ไรทีไรผลแตกทุกทีนะคะอันนี้หม่อนไทยนะคะ หม่อนไทยจดจำไม่ได้แล้วว่าเป็นสายพันธุ์อะไรเพราะว่าใช้ทำตัวหลายสายพันธุ์มากเลยอ่านี่ นะคะอ่า เดินผ่านมาพอดีก็เลยเดี๋ยวแวะ <laughs> แวะถ่ายคลิปให้พี่ๆดูก่อนนะคะแต่ว่าหม่อนหน้าฝนมันไม่อร่อยนะคะขี้แตกเลยพี่น้องนะขี้แตก <laughs> มันเป็นดีท็อกชั้นดีเลยนะคะเป็นดีท็อกชั้นดีเลยฉะนั้นน่ะช่วงหน้าฝนไม่ไม่แนะนำนะคะเพราะแมลงเยอะด้วยนะคะแล้วก็เชื้อโรคเยอะด้วยเพราะว่าหม่อนเนี่ยเราปลูกแบบออร์แกนิกแน่นอนนะคะไม่มีพ่นยาหรืออะไรนะคะ อืมมันก็เลยไม่ไม่น่ากินหรอกนะคะฝนนะคะแต่ว่าอยากให้พี่ๆเชยชม นะชมเชยสิเออนะอืมอ่ะโอเคไปงานเราต่อดีกว่าค่ะ นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะต้นนี้เป็นสายพันธุ์ไวท์คิงนะคะตัดทำสาวไปแล้วนะคะการทำสาวแล้วแต่เรานะคะว่าจะตัดให้เหลือทรงแบบไหนจะตัดสั้นเลยหรือจะตัดตามกิ่งก็แล้วแต่นะคะอันนี้ ก็คือตัดทรงแบบทรงพุ่มนะคะเนี่ยแตกออกมาแล้วนะคะ เนี่ยไวท์คิง ก็แอบเอาผลมาด้วยนะคะเห็นไหมคะอ่าแต่ว่า เราจะไม่เก็บไว้นะคะจะเก็บไว้แค่กิ่งเดียวถ้ามันขึ้นสามกิ่งแบบนี้ทุกคนให้เลือกไว้กิ่งเดียวหรือจะเลือกไว้กี่กิ่งก็ได้แล้วแต่ใจเราเลยนะเนี่ยเราก็แต่งไปนะเพราะว่าถ้าเอาไว้เยอะเนี่ย ผลที่ออกมามันก็จะแย่งอาหารเยอะเหมือนตัวนี้พี่ ทุกคนหนึ่งตาเนี่ยแตกออกมาเยอะเลยนะคะเนี่ยเราก็เก็บทิ้งเลยนะคะ ใบพวกนี้เอาไปตากไว้ทำชาได้นะคะ เนี่ยจุ๋มก็จะเก็บออกเนี่ยพวกเล็กๆพวกนี้นะคะ ตัวไหนที่มันไม่สวยไม่โอเคอย่างเงี้ยเราก็เอาออกเลยนะคะ เนี่ย มันก็จะเริ่มโล่งขึ้นนะคะ เนี่ยหนึ่งจุด มีสองกิ่งแบบนี้เราก็จะเลือกกิ่งไหนที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็องศามันไม่เบียดกันอย่างเงี้ยเราก็เอาออกเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยสามกิ่งเนี่ยเราก็จะเอาออกเลยปุ๊บนะคะ เนี่ยเราก็จะโล่งเนี่ยตรงนี้มีสองสองกิ่งเนาะถ้ามันโตมันก็จะเบียดกันแย่งอาหารนะคะ เนี่ยเราเอาออกเลยนะคะ ไม่ต้องเก็บไว้ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้มันโตก่อนแล้วไปตัดเกะแต่งกิ่งที่หลังมันก็เหมือนเดิมอะทุกคน ยังไงก็จะเอาออกอยู่แล้วก็ออกตั้งแต่เล็กเลยนะคะ นี่นะคะ มันก็จะโล่งขึ้น เนี่ยที่ขึ้นแถวนี้นะเอาออกให้หมดเลยนะคะ เนี่ยมันก็จะโปร่งนะคะ มันก็จะโปร่ง นี่ เราก็แต่งไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยไอ้พวกเล็กๆพวกนี้ก็ออกเลยนะคะ เนี่ยจุดนี้มีตั้ง สามสี่กิ่งเราก็เอาออกเลยเนี่ยนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะเอ้ยผัดอร่อยนะทุกคน เนี่ยยอดอ่อนๆเนี่ยผัดอร่อย นะคะ เนี่ยเราก็เอาออกเลย มันก็จะทำให้ กิ่งตัวอื่นเนี่ยโตเร็วนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ถูกแชร์ เอ่อถูกแชร์อาหารเยอะนะคะ เนี่ยเอาออกเลย เนี่ยถ้าถ้า layout มัน มันชนกันเราก็ออกเลยแบบนี้นะคะ กิ่งอ่ะต่อนะคะ เราก็จะนี่เลือกออกเลยนะคะ ถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็จะเด็ดออกเลยนะคะ เด็ดเลยลิดออก เลยนะคะ นี่มันก็จะโปร่งนะคะ ตัวนี้ layout มันขึ้นมาเบียดกันก็เอาออกเลยนะคะ ไม่ต้องเอาไว้นะคะเนี่ยมีสามสี่อันเราก็เลือกไว้สักอันนึงนะคะ ที่มันขึ้นตกอุ้ย <laughs> กะว่าจะเลือกออกสักอันนึงหลุดเลยทุกคนนะคะนี่นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เรามีเยอะนะคะ เรามีเยอะนี่นะเก็บออกหมดเลยนะ มันก็จะสวยมันก็จะโปร่งนะคะ ทีนี้ก็มันก็จะไม่แย่งอาหารกันนะคะเนี่ยเราก็จะได้กิ่ง ตามแบบที่เราต้องการนะคะเนี่ยมันขึ้นสองอันแบบนี้เราก็เอาออกเลย นะคะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันก็จะโล่งขึ้นเห็นไหมคะเนี่ยมันก็พอมันขึ้นมามันก็จะเป็นกิ่งใหญ่นะคะ เป็นกิ่งใหญ่เนี่ยพวกนี้ก็เอาออกเลย มันเบียดกัน นะคะ พอหน้าหนาวปุ๊บเนี่ย จุ่มก็จะทำผลได้นะคะ แล้วก็เป็นทรงที่ต้องการนะคะ เข้าหนาวเราก็จะทำผล เพราะว่าช่วงช่วงหน้าฝนเนี่ยเหมาะที่จะบำรุงต้นนะคะ พอรีดใบแบบนี้เสร็จเราก็จะ บำรุงต้นนะคะ ถ้าถ้าพื้นที่บางพื้นที่เขาก็จะให้ปุ๋ยเนาะแต่สำหรับจุ่มคือปล่อยเลยนะคะ ปล่อยแบบให้เทวดาเลี้ยงอะทุกคนนะพอหน้าหนาวก็จะงดน้ำทำผลนะคะโอ้โหมีแต่ได้กับได้นะเนี่ยทำเกษตรแบบคนขี้เกียจจริงๆนะคะ ไม่ให้ปุ๋ยไม่ให้อาหารนะคะ แต่ว่าผลต้องการนะคะ <laughs> เอาซินะคะนี่นะคะ เห็นไหมมันก็จะบางขึ้นนะคะ ทีนี้มันก็จะโตเร็วนะคะ เพราะว่ามันจะไม่เบียดกันแล้วก็ไม่แย่งอาหารนะคะ นี่เราก็ออกเลย นะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ พี่ๆนะคะเขามีเยอะนะคะ ตาหม่อนปลูกง่ายแต่ตายยากนะคะ ปลูกง่ายแต่ตายยาก นี่เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ต่อมา ดำออสตุรกีเห็นไหมคะเนี่ย ขึ้นเต็มเลย ขึ้นเต็มเลยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นดำออสตุรกีนะคะฝั่งนี้จะเป็นหม่อนบ้านนะคะ จะเป็นหม่อนบ้านคล้ายกันนะคะใบคล้ายกันแต่ไม่เหมือนนะคะใบคล้ายกันแต่ไม่เหมือนนะคะอ่าเวลาสั่งซื้อออนไลน์ระวังโดนหลอกนะคะระวังโดนหลอกเพราะมันคล้ายกันมากนะคะนี่นะคะ อันนี้ดำออสนะคะ อันนี้หม่อนหม่อนหม่อนไทยนะคะ ดำออสตุรกีจะเป็นทรงประมาณนี้ใบจะหนาๆแล้วก็ อะไรอะขุขะขุขะนะคะนี่นะคะ เนี่ยก็จะรกแบบนี้นะคะทีนี้จุ๋มก็จะแต่ง ไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยที่ขึ้นสองอันแบบนี้เราก็เก็บตัวใหญ่ไว้ตัวเล็กก็ออกเลยนะคะนี่มีอันนี้มีสามอันเราก็ออกเลยนะคะ เนี่ยเอาออกเลย เห็นไหมคะเนี่ยมันก็จะเป็นสองยอดขึ้นมาแบบนี้นะคะ การตัดแต่งแบบง่ายๆนะคะไม่ต้องใช้ทฤษฎีอะไรมากมายอาศัยความรู้สึกเราค่ะถ้าเราชอบแบบไหนเราก็เก็บกิ่งนั้นไว้ถ้าตัวไหนที่ขัดหูขัดตาก็เอาออกเลยนะคะ เนี่ยดำออตุรกีนิสัยเขาก็จะคล้ายๆนิสัยมอนไทยนะคะก็คือถ้าตัดปุ๊บเนี่ยออกมา จะเก็บสะสมอาหารหรือไม่เก็บก็ตามเขาจะเอาผลมาด้วยนะคะแต่ว่าผลที่ ออกมาก็จะไม่ใหญ่นะคะเพราะว่าไม่ได้เก็บสะสมอาหารเต็มที่นะคะนี่ ก็เลือกออกเลย นะคะเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ย ดำออตุรกี พวกนี้เราก็เลือกออก เนี่ยกิ่งกิ่งแบบนี้มันจะกลายเป็นผลใหญ่พอหน้าหนาวปุ๊บจุ่มทำผลเนี่ยกิ่งพวกนี้แล้วมันจะให้ผลใหญ่จุ่มนะคะเนี่ย พวกนี้เราก็เก็บออกนะคะอันไหนที่มันดูเกะกะหูเกะกะตาเราก็ออกเลยนะคะนี่ มันก็จะบางขึ้นนะคะ เพราะว่าในหนึ่งตาของเขามันจะมีลูกน้องอีกสองข้างนะมันจะมีกิ่งเล็กนะนะเออนะคะ นี่เราก็ออกเลยนะคะไม่ต้องไปเสียดายนะคะ หรือถ้าพี่ๆท่านไหนที่ชอบกินชาเนาะชอบทานชาก็ไปตากผึ่งลมนะคะเอาไว้ชงใส่เอ่อน้ำร้อนตอนเช้าก็ได้นะคะช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ดีนะคะแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดได้ดีมากนะคะประโยชน์เต็มนะคะ ประโยชน์มาเยอะมากแต่ถามว่าจุ๋มทำกินไหมฮึนะ ฮึนะคะเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบกินอะไรที่แบบชงๆแล้วก็อะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ถามว่าถ้ากินได้ดีไหมดีค่ะดีมากเพราะว่ามันมีงานวิจัยออกมานะคะไม่ใช่จุ๋มพูดเองนะคะว่าเออเนี่ยในใบหม่อนมีสรรพคุณอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นหม่อนไทยหรือหม่อนนอกนะคะสรรพคุณไม่ต่างกันมากนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ย อันไหนที่มันดูรกๆเราก็ออกเลยนะคะ เราก็เอาออกเลยนะคะไม่ต้องเก็บไว้นะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะเนี่ยเราก็จะเหลือแค่กิ่งที่เราเก็บไว้แค่นี้นะคะ